ที่บ้านสันหมากปินเชิงดอยดำมีเศรษฐีอยู่คนหนึ่งชื่อพ่อเลี้ยงปงประกอบอาชีพค้าขายสัตว์ป่าซึ่งรับซื้อมาจากชาวบ้านและนายพรานท้องถิ่นพ่อเลี้ยงปงปลูกเรือนหลังใหญ่อยู่ในพื้นที่กว้างขวางประมาณ2 ไร่และมีกรงขังสัตว์นานาชนิดเอาไว้ในเขตรั้วบ้านสำหรับเป็นที่พักสัตว์ก่อนที่จะนำไปส่งขายในเมืองต่อไป พ่อเลี้ยงปงมีหมาใหญ่สีดำอยู่ตัวหนึ่งนิสัยดุร้ายและแสนรู้เวลาพ่อเลี้ยงปงเดินตรวจตราดูสัตว์ต่างๆเช่นหมีเก้งกวางกระจงหรือว่าลิงที่จับมาได้เจ้าหมาสีดำตัวนี้มันจะวิ่งตามหลังพ่อเลี้ยงปงไปด้วยเสมอ หากมีสัตว์ตัวใดหลุดออกจากกรงและไล่จับไม่ทันเจ้าหมาดำตัวนี้จะคอยต้อนหน้าต้อนหลังไม่ให้สัตว์หนีจนกว่าพ่อเลี้ยงและคนงานจะเอาตาข่ายไปคลุมจับมันกลับมาขังกรงได้อย่างเดิม ด้วยเหตุนี้พ่อเลี้ยงปงจึงรักเจ้าหมาดำตัวนี้มากแกตั้งชื่อให้มันว่าเจ้าหมีเลี้ยงดูให้อาหารอย่างดีแก่มันทุกๆวัน ต่อมาเช้าวันหนึ่ง มีนายพรานนำลิงทโมนซึ่งดักได้จากในดงเป็นลิงเป็นๆมาขายให้พ่อเลี้ยงก็รับซื้อไว้เพื่อจะเอาไปขายต่อเอากำไร โดยขังเจ้าลิงทโมนไว้ในกรงใต้ต้นพิกุล เจ้าลิงทโมนตัวนั้นพอถูกขังกรงมันก็หวีดร้องพยายามจะหนีเอามือเขย่ากรงจนกรงสั่นหวั่นไหวอยู่ครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อจะหาทางหลุดพ้นเป็นอิสรภาพ คอยดูมันให้ดีนะอย่าให้มันหลุดออกไปได้ลิงตัวนี้สวยมีราคาดี พ่อเลี้ยงกำชับคนงาน เวลาผ่านไปอีกจนประมาณบ่าย 4 โมงเย็นคนงานคนหนึ่งร้องตะโกนเสียงเอะอะแล้ววิ่งหน้าตื่นมาบอกว่า พ่อเลี้ยงลิงทมอนหลุดจากกรงแล้วเขาจับมันบ่ได้ มันหนีขึ้นไปอยู่บนต้นพิกุล พ่อเลี้ยงปงครั้นได้ฟังก็รีบลงจากเรือนและร้องเรียกหมาดำของตนขึ้นว่า ไปเจ้าหมีไปช่วยกันจับลิงลิงหลุดจากกรงไปแล้ว เจ้าหมาดำลุกพรวดอย่างแสนรู้วิ่งจีนำหน้าไปยังกรงลิงทโมนจุดเกิดเหตุทันทีเมื่อไปถึงพ่อเลี้ยงปงได้เห็นประตูกรงเปิดอ้าเจ้าลิงทโมนตัวนั้นกำลังมันแรงมันกระชากเขย่าจนประตูหลุด นอนมันอยู่บนต้นพิกุลพ่อเลี้ยง คนงานซึ่งคุมเชิงอยู่ชี้มือ พ่อเลี้ยงปงแหงนหน้าขึ้นมองด้วยความเสียดายร้องบอกคนงานว่า ใกล้มืดแล้วต้องรีบเอามันลงมาให้ได้ไม่งั้นมันจะหนีพวกแกคนหนึ่งปีนขึ้นไปเอาไม้ยาวๆแย่กระแทกให้มันตกลงมาแล้วคนข้างล่างคอยเอาตะข่ายคลุมจับมัน คนงานอีกคนรีบทำตามคำสั่งทันทีปีนขึ้นไปยังคาคบต้นพิกุลซึ่งก็ไม่สูงเท่าไหร่แล้วเอาไม้ยาวแย่กระแทกเจ้าลิงทโมนแยกเขี้ยวร้องลั่นอย่างดุร้าย แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเจ้าลิงทโมนพอถูกไม้แทงมันก็ฮึดสู้พุ่งวูบลงมากัดอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาเสียงคนงานเคราะห์ร้ายร้องโอ้ยแล้วเสียหลักหงายหลังทำท่าจะร่วงจากคาคบต้นพิกุลแต่โชคดีมือข้างหนึ่งไขว่คว้ากิ่งกิ่งหนึ่งเอาไว้ได้จึงไม่ร่วงหล่นได้แต่ห้อยตองแตงตองแตงเป็นที่น่าหวาดเสียว กว่าจะปีนลงมาข้างล่างได้ก็ทำเอาทุกคนที่ยืนมองดูอยู่ใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน มันกัดแขนเฮาเลือดสาดเลย คนงานเคราะห์ร้ายพูดหน้าซีดเพราะหวิดตกลงมากระแทกกับพื้นดินส่วนเจ้าลิงทโมนพอกัดคนงานแล้วก็ปีนหนีขึ้นไปบนยอดไม้อีกเขย่ากิ่งไม้ดังโครมครามไม่ยอมลงมาให้จับโดยง่าย เอาลูกดอกผสมยางน่องเป่าใส่มันเดี๋ยวมันก็สลบตกลงมาเองแล้วค่อยเอาตาข่ายรองไว้ พ่อเลี้ยงสั่งอีก คนงานอีกคนรีบทำตามนำลูกดอกทาด้วยยางน่องยางอ่อนมาจัดการเจ้าลิงทโมนดุร้ายตัวนั้นทันที เขาเป่ายิงขึ้นไป3 ดอกพลาดเป้า2 ดอกแต่อีกดอกเข้าเป้า เจ้าลิงทโมนร้องเจี๊ยกถูกลูกดอกที่กลางท้องแต่มันก็ไม่ยอมสิ้นฤทธิ์ปีนหนีขึ้นไปหลบบนกิ่งสูงขึ้นไปอีก พ่อเลี้ยงมันไม่เป็นอะไร คนงานร้องบอก เป็นสิเดี๋ยวยางน่องก็ออกฤทธิ์เตรียมตะข่ายรองรับมันต้องตกลงมาแน่ แล้วก็เป็นจริงอย่างที่พ่อเลี้ยงพูดครู่เดียวเท่านั้นเจ้าลิงทโมนก็ร่วงพลอยลงมาจากกิ่งไม้แต่ร่วงลงมาไม่ถึงพื้นมันก็คว้ากิ่งไม้ไว้ได้อีกแล้วกระโจนพุ่งหนีไปอีกทางไม่ยอมตกมาบริเวณตะข่าย มันวิ่งกระเพลกกระเพลกหนีไปตามพื้นดินอย่างสุดชีวิต โธ่โว้ยฤทธิ์มากจริงเจ้าลิงนี่จับมันให้ได้จับมันไว้ไปไปเจ้าหมีไล่จับมัน พ่อเลี้ยงตะโกนสั่งเจ้าหมีหมาแสนรู้ของตนให้ช่วยอีกแรงแล้วทั้งคนทั้งหมาก็ไล่ต้อนเจ้าลิงทโมนเพียงตัวเดียว เจ้าลิงทโมนถูกพิษลูกดอกยางน่องทำให้มันเชื่องช้าลงไปมากแต่มันก็ยังฮึดสู้พอเจ้าหมีหมาดำกระโจนเข้าใส่มันก็สู้ยิบตาอย่างจนตรอกแล้วการต่อสู้อย่างดุเดือดก็เริ่มขึ้นหมาดำและลิงทโมนฟัดกันเป็นพลวันท่ามกลางสายตาของคนสามคนที่ตะลึงแลดู แต่เจ้าลิงทโมนเสียเปรียบเพราะพิษอย่างน่องกำเริบทำให้มันอ่อนแรงและเชื่องช้าเพียงครู่เดียวเท่านั้นมันก็ล้มลงถูกเจ้าหมาดำขย่ำคาบคอจนเต็มเขี้ยวมันร้องโหยหวนเสียงเล็กแหลมเอามือและขากอดคอเจ้าหมาดำไว้แน่นจนในที่สุดมันก็สิ้นใจ พ่อเลี้ยงและคนงานผวาเข้าไปช่วยเจ้าหมีดึงร่างลิงทโมนออกจากปากของมันเจ้าลิงทโมนคอเกือบขาดห้อยร่องแร่งเลือดไหลโชกส่วนเจ้าหมีก็บาดเจ็บสาหัสหลายแห่งลูกตาข้างหนึ่งถูกกรงเล็บของลิงควักกระชากจนทะลักออกมาเป็นภาพที่น่าสยองแก่คนที่เห็นเหตุการณ์ พ่อเลี้ยงให้คนงานเอาซากเจ้าลิงทโมนไปฝังในสวนหลังบ้าน แล้วพยายามรักษาเยียวยาเจ้าหมีหมาแสนรู้ของตนยังสุดความสามารถแต่อาการของเจ้าหมีไม่ดีขึ้นมันทรุดลงทรุดลงเพราะแผลของมันติดเชื้อด้วยพิษคมเขี้ยวของลิงทโมน นอนสมไม่กินข้าวกินน้ำ 7-8 วันต่อมามันก็สิ้นใจตายตามลิงทโมนคู่แค้นของมันตัวนั้นไป ซึ่งพ่อเลี้ยงปงก็ให้คนงานฝังซากของมันไว้ในสวนหลังบ้านเช่นเดียวกัน เวลาผ่านพ้นไปประมาณ3 เดือน คืนวันหนึ่งพ่อเลี้ยงปงได้นอนหลับแล้วฝันร้าย คือฝันว่าขณะที่ตัวเองนอนอยู่ในห้อง จู่ๆร่างของลิงทโมนตัวหนึ่งก็ปรากฏขึ้นมันโผล่ทะลุบานหน้าต่างเข้ามายืนจังก้าเลือดแดงๆไหลนองเต็มหัวเต็มตัวของมัน มันจ้องมองด้วยแววตาที่ดุร้ายพยาบาทพ่อเลี้ยงปงสะดุ้งผวาจะลุกถอยหนี แต่ไม่ทันแล้วเจ้าลิงทโมนผีตัวนั้นมันพุ่งพรวดเข้าขย่ำกัดที่ลำคอจนจมเขี้ยวพ่อเลี้ยงปงหวีดร้องสุดเสียงด้วยความเจ็บปวดตกใจสุดชีวิตเสียงร้องของพ่อเลี้ยงทำให้เมียและลูกซึ่งนอนหลับอยู่ในเรือนด้วยกันสะดุ้งตื่น ลิงกัดคอโอ้ยลิงกัดคอ พ่อเลี้ยงป่งตัวสั่นสะท้านละเมอเพ้อพกเอามือกุมคอตัวเองไว้แน่นเมียและลูกผวาเข้ามาดูแต่ก็ไม่เห็นบาดแผลจึงนึกรู้ว่าพ่อเลี้ยงคงฝันร้ายจึงต่างรีบปลอบโยนว่า ฝันไป ฝันไป ลืมตาสิลืมตา พ่อเลี้ยงป่งค่อยๆได้สติถอนหายใจโล่งอกที่รู้ว่ามันเป็นความฝันแต่ก็ไม่อาจจะลืมภาพที่น่ากลัวนั้นได้เลย ก็แปลกมากต่อมาอีกไม่นานประมาณครึ่งเดือนเท่านั้นพ่อเลี้ยงก็เกิดเป็นฝีเม็ดใหญ่ที่ลำคอเจ็บปวดทุกข์ทรมานมีน้ำเหลืองไหลออกมากินอาหารไม่ได้ร่างกายผ่ายผอมลงตามลำดับแกมักจะพร่ำเพ้อเสมอว่า ลิงกัดคอลิงกัดคอ เป็นอยู่เช่นนี้จนต่อมาก็ถึงแก่ความตาย หลังจากที่พ่อเลี้ยงตายแล้วเมียและลูกก็เลิกอาชีพค้าขายสัตว์ป่าอพยพไปอยู่ที่อำเภอฝาง ส่วนบ้านหลังนั้นก็ประกาศขายโดยให้ญาติคนหนึ่งคอยจัดการดูแล ครึ่งปีต่อมาได้มีคนฐานะดีอีกคนหนึ่งชื่อหนานทองเป็นคนบ้านแสนไหได้มาเห็นเรือนหลังใหญ่ของพ่อเลี้ยงปงประกาศขายไว้หนานทองถูกอกถูกใจจึงรับซื้อเรือนหลังนั้นแล้วอพยพครอบครัวมาอยู่โดยประกอบอาชีพค้าขายเช่นกันแต่เขาค้าขายเครื่องใช้ในครัวเรือนเช่นน้ำมันไม้ขีดอาหารแห้งไม่ได้ขายสัตว์เป็นๆเหมือนพ่อเลี้ยงปง พอหนานทองและครอบครัวเข้ามาอยู่ในเรือนระยะแรกๆก็ไม่มีเหตุการณ์ที่ผิดปกติแต่อย่างใด การค้าขายก็พอเลี้ยงชีวิตครอบครัวได้ดี แต่แล้วคืนวันหนึ่งในช่วงฤดูหนาว หลังจากที่เมียและลูกนอนหลับกันหมดแล้วหนานทองเกิดนึกขึ้นมาได้ว่าตนเองได้ตากปลาแห้งกระด้งใหญ่ไว้ที่แคร่สูงที่ลานบ้านแล้วลืมเก็บพอนึกขึ้นได้ก็เกรงว่าปลาจะเปียกน้ำค้างและขึ้นราหรือว่าอาจจะถูกหนูมาขโมยไปกิน หนานทองจึงลุกและเดินลงเรือนเพื่อจะไปเก็บกระด้งตากปลา ขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มแสงจันทร์ข้างขึ้นส่องสว่างอากาศหนาวมีหมอกบางๆลอยลงมาปกคลุม ทันใดหนานทองก็ต้องชะงักกึกใจหายวาบเพราะได้เห็นภาพลี้ลับบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นในม่านหมอกเป็นเงาลางๆคล้ายกลุ่มควันที่รวมตัวกันเป็นร่างของหมาดำดวงตาแดงโพลงดุร้ายมันยืนจังก้าแยกเขี้ยวยังดุดันทำท่าจะกระโจนเข้ากัดหนานทองถอยหลังกรูดด้วยความกลัวขนลุกพองไปทั่วร่างนึกรู้อยู่ในใจว่า ผีผีหมาดำ เจ้าผีหมาดำแยกเขี้ยวคำรามฮือฮือทำเสียงสยองหนานทองคิดว่าคงจะต้องถูกมันขย่ำกัดแน่ๆ เขากลัวแต่ก็ร้องไม่ออกคล้ายตกอยู่ในพลังอำนาจมนต์สะกดของมันแต่แล้วก่อนที่จะถูกผีหมาดำขย่ำกัดพลันก็เกิดภาพหน้าขนพองสยองเกล้าอีกภาพหนึ่งปรากฏขึ้นตามมา ลิงทโมนหน้าตาราวกับภูตผีปีศาจอีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่าโผล่มาจากไหนมันพุ่งเข้าปะทะร่างของเจ้าผีหมาดำ จนเจ้าผีหมาดำกระเด็นกลิ้งแล้วกัดต่อสู้กันอย่างดุเดือดผลการต่อสู้ปรากฏว่าเจ้าผีหมาดำสู้ไม่ได้หันหลังวิ่งโกยอ้าวโดยมีผีลิงทโมนวิ่งกวดไล่ตามไปอย่างรวดเร็ว อึดใจเดียวเท่านั้นก็หายวับเข้าไปในสวนหลังบ้านซึ่งเห็นเลือนลางอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ หนานทองยืนตกตะลึงพรึงเพริดขนลุกซู่รู้ทันทีว่าถูกผีหลอกแต่เขาก็ยังมีสติดีควบคุมอารมณ์ไว้ได้รีบหันหลังกลับเดินขึ้นเรือนทันทีโดยไม่ได้เก็บปลาปล่อยให้ตากน้ำค้างน้ำหมอกอยู่เช่นนั้น หนานทองไม่ได้เอะอะโวยวายให้เมียและลูกรู้เขากลัวว่าลูกเมียจะตกอกตกใจกันไปทั้งบ้านจึงอดทนเก็บเรื่องราวลึกลับนั้นไว้ไม่เล่าให้ใครฟัง ประมาณตี 4อากาศหนาวเย็นเยือกเสียงหมาหอนโหยหวนวังเวงทั้งหนานทองและเมียตื่นขึ้นเพื่อเตรียมตัวหุงข้าวและเปิดร้านอันเป็นกิจวัตรประจำวัน พวกเขาลงมาจากเรือนชั้นบนและเปิดประตูเรือนชั้นล่างพอดันประตูเปิดสายลมเย็นเยือกก็พัดพุ่งวูบเข้ามา แล้วบัดดลนั้นสิ่งลึกลับน่าสยองก็ปรากฏขึ้นหมาดำใหญ่ตัวหนึ่งกับลิงทโมนอีกตัวหนึ่งพุ่งวูบตามกันเข้ามาพร้อมกับสายลมเย็นมันพุ่งผ่านคนทั้งสองไปอย่างเฉียดฉิวแล้วเพ่นทะลุออกไปทางบานหน้าต่างบานหนึ่งทั้งที่บานหน้าต่างนั้นก็ปิดสนิทลงกลอนแน่นอยู่แล้วหายวับไปต่อหน้าต่อตาเมียของหนานทองตกตะลึงครั้นพอได้สติก็ร้องหวีดด้วยความกลัว ผีหมาดำ ผีลิง หนานทองก็ยืนตัวแข็งใจเต้นรัวต่อภาพของภูตผีที่ปรากฏให้เห็นเป็นหนที่สอง พี่หนานเห็นไหม มันมาจากไหนกัน บ่หูพี่ก็บ่หู เสียงเอะอะของคนทั้งสองทำให้ลูกสองคนซึ่งนอนอยู่บนเรือนพากันตกใจตื่นและวิ่งมารับฟังเรื่องราวลี้ลับนั้นด้วยความพิศวงประหลาดใจ แล้ววันต่อมาก็ได้เกิดเรื่องราวนั้นซ้ำอีกคราวนี้เกิดขึ้นตอนพลบค่ำยังไม่ทันจะมืด ลูกสองคนได้วิ่งหน้าตื่นเข้ามาหาพลางร้องบอกด้วยความตื่นตกใจว่า พ่อแม่ หมากับลิงกัดกันอยู่ในสวนนั่นหมาสู้ลิงไม่ได้หนีวิ่งวนอยู่ในสวน หนานทองและเมียรีบวิ่งไปมองดูแต่พอไปถึงก็ไม่ได้เห็นอะไรมีแต่ความว่างเปล่า ภาพลี้ลับของผีลิงทโมนไล่กัดผีหมาดำปรากฏขึ้นให้เห็นไม่เว้นแต่ละวัน สร้างความหวาดกลัวให้กับครอบครัวของหนานทองมาก พวกเขากลัวจนนอนไม่หลับเปิดหน้าต่างชั้นบนแง้มมองลงไปในสวนตอนกลางคืนครั้งใดก็จะได้เห็นผีลิงทโมนไล่กัดผีหมาดำด้วยความโกรธอาฆาตอยู่เสมอ ในที่สุด หนานทองก็ต้องไปถามญาติของพ่อเลี้ยงปงว่าเกิดอะไรขึ้นในบ้านหลังนี้ญาติของเมียพ่อเลี้ยงปงอดีตเจ้าของเรือนจึงได้เล่าเรื่องราวของหมาดำกับลิงทโมนที่กัดกันจนตายให้หนานทองได้ฟัง หนานทองครั้นได้รับรู้ความเป็นมาดังนั้นแล้วจึงได้รีบเดินทางไปที่วัดสันขยอมไปปรึกษาท่านตุ๊เจ้าหลวงผาเล่าเรื่องลึกลับของลิงผีพยาบาทกับผีหมาดำให้ท่านได้ฟัง ตุ๊เจ้าหลวงนิมนต์หาทางช่วยเหลือด้วยเถอะลูกเมียเฮากลัวจนไม่เป็นอันกินอันนอนกันแล้วบ่หูว่าจะแก้ไขจะใด ตุ๊เจ้าหลวงผาครั้นถูกนิมนต์ให้ไปช่วยเหลือท่านก็รับนิมนต์ด้วยความเมตตาพาพระวัดสันขยอมอีก4รูปเดินทางไปยังเรือนของหนานทอง แนะนำให้จัดทำบุญสังฆทานอุทิศบุญให้ลิงผีพยาบาทและเจ้าผีหมาดำคู่เวรทั้งสองตนนั้นโดยให้หนานทองและลูกเมียกรวดน้ำอุทิศบุญให้ดังนี้ว่า สัพเพสัตตา ลิงทโมนและหมาดำเอ๋ยอเวราโหตุจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเฮาได้ถวายสังฆทานอุทิศบุญให้แล้ว ขอท่านทั้งสองจงอนุโมทนาบุญมีส่วนแห่งบุญนี้ จงอย่าได้หลงติดอยู่ในความอาฆาตพยาบาทกันอีกเลย จงพากันไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีเถิด กรวดน้ำอุทิศบุญให้แล้วท่านตุ๊เจ้าหลวงผาก็พรมน้ำมนต์ไปรอบๆเรือนรอบๆบริเวณบ้าน และให้อดีตคนงานที่เห็นเหตุการณ์และเป็นคนนำซากลิงทโมนและหมาดำไปฝังไว้ในสวนช่วยกันขุดซากโครงกระดูกของสัตว์คู่เวรทั้งสองนั้นขึ้นมาทำพิธีให้พระสวดบังสุกุลแล้วเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่าน นำผงและเศษกระดูกที่เหลือไปโปรยลงในลำห้วยที่มีน้ำไหลริน ซึ่งก็ปรากฏว่าได้ผลเป็นที่น่าอัศจรรย์หลังจากที่ท่านตุ๊เจ้าหลวงวัดสันขยอมมาทำพิธีอันเป็นบุญสังฆทานอุทิศให้แล้ว ภาพเหตุการณ์ลี้ลับที่น่าสะพรึงกลัวของลิงผีพยาบาทกับผีหมาดำคู่อาฆาตก็หายสาบสูญไป และเรื่องราวลี้ลับนี้ก็ได้กลายเป็นตำนานที่คนบ้านสันหมากปินและบ้านสันขยอมเชิงดอยดำได้เล่าสืบต่อกันเรื่อย มา